วันนี้จะมานำเสนอ แนวโน้มอนาคตและความเป็นไปได้ของเทคโนโลยีเครือข่ายและการสื่อสารนะคะ ค่ะเทคโนโลยีเครือข่ายและการสื่อสารนะคะ คือห้องเรียนในศตวรรษที่ 21 เนี่ยประกอบไปด้วยกระดานสมาร์ทบอร์ด มี Wi-Fi Wireless มี HTML ในการปรับปรุงเปลี่ยนภาพหน้าจอให้เหมาะกับการใช้งานนะคะ ซึ่งทำหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลต่างๆค่ะ โดยเฉพาะวิดีโอ เพื่อการศึกษานะคะ เรียนรู้หลากหลายที่ใช้ในการเรียนการสอนได้ใน YouTube ถ้าเรา search หาหรือ ก๊อปโค้ดเว็บอะไรนะอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะไม่ถือว่า ละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ คือห้องเรียนอันเนี้ยคือจะแบบว่าจะไม่เหมือนห้องเรียนที่แบบที่เราเรียนในสมัยนะคือจะเป็นแบบว่า พอเราเรียนอย่างเงี้ยใช่ไหมก็คือแบบไม่ต้องใช้หนังสือไม่ต้องใช้อะไรเลย คือเราใช้แค่ คอมหรือแท็บเล็ต แค่นั้นแล้ว ครูหรืออาจารย์ที่สอนเนี่ยเขาก็จะใช้แท็บเล็ตที่เชื่อมโยงกับ โปรเจคเตอร์อะไรประมาณนี้ค่ะ เราจะไม่ต้องมานั่งแบบว่า จดเลคเชอร์หรือ จดตามอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย คือเราจะได้งานเลย อะไรประมาณนี้ค่ะ สองนะคะคือเทคโนโลยี device ค่ะ เทคโนโลยี device ก็คือ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ควบคุม ระหว่างคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเข้าไว้ด้วยกัน โดยมีความสามารถนะคะ ในการติดต่อสื่อสาร ได้สองทางคือส่งข้อความปฏิทิน รวมถึงการล็อกอินเข้าไปสู่โลกแห่งจินตนาการอะไรประมาณนั้นเลยค่ะ เครื่อง 4 device เนี่ยค่ะ เป็นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่จะมีขนาดเล็กมาก แต่มีความทนทานที่สูง สามารถทนแรงกระแทก ได้ แล้วก็จะแตกต่างจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในยุคเก่าๆด้วยค่ะ เครื่อง 4 device นี่ก็จะติดกับพื้นที่อย่างถาวรเพื่อรองรับการใช้งานของนักเรียนและนักศึกษา แม้กระทั่งพนักงานบริษัทก็ใช้ได้ค่ะ ก็จะเรียกในส่วนที่เรียกว่าเครื่อง 4 device ตั้งโต๊ะนะคะ 3ค่ะ เทคโนโลยีใหม่ในอนาคตก็จะเป็น Alarm Clock Call Phone Concept นะคะ คือเป็นแนวคิดมือถือกับนาฬิกาปลุกตั้งโต๊ะ คือจะเป็นอะไรที่แบบว่า อุ๊ย น่าตื่นตาตื่นใจ แบบเราไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกแล้ว เราใช้โทรศัพท์ของเราเป็นนาฬิกาปลุกแทนได้เลย อันนี้ก็จะเป็นของ Sony Ericsson นะคะ คือรูปทรงมันก็คล้ายนาฬิกาปลุกอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ แต่ว่าภาพรูปแบบอะไรอย่างนี้มันจะเป็นแบบดิจิตอลเลย ก็จะมีกล้องอะไรอย่างนี้ได้เลย คือเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจค่ะ ส่วนอันที่สองก็จะเป็น Flexible Call Phone Concept นะคะ เป็นแนวคิดแบบโทรศัพท์มือถือแบบกำไล หรือนาฬิกาอะไรอย่างนี้ ก็จะแบบมือคล้ายนาฬิกาเลยยืดหยุ่นได้ พกพาไปไหนได้ คือดูจากรูปทรงมาแล้วก็น่าจะแบบว่าไม่พังง่ายอะค่ะ คือนาฬิกาแบบพกพาไปไหน ออกกำลังกายก็แบบไม่พังคุยได้อะไรได้อะไรอย่างนี้ ในอนาคตก็จะคงจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนที่สามก็เป็นCall Phone Concept นะคะ ก็จะเป็นแนวคิดโทรศัพท์มือถือ หูฟังล่องหน อันนี้แบบน่าสนใจมาก โทรศัพท์มือถือหูฟังล่องหนหรือที่เรียกกันว่า เอลชาเกลิพานะคะ ก็คือจะมีลักษณะคล้ายคลิปหนีบกระดาษหรือแบบมันดูเป็นอะไรที่แบบทรงแปลกตาแปลกใจนะคะ แล้วก็จะแบบว่ามีไอ้ที่มันคล้ายหูฟังเนี่ย มันจะมีรูปร่างประมาณนี้แบบในรูปเลย วัสดุนะคะ ประกอบตัวเครื่องแต่ละชั้นก็จะใช้โพลิเมอร์สอดแทรกด้วยชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์จำนวนมาก อันนี้เจ๋งจริง สามารถตรวจจับผิวหนังสัมผัสกับตัวเครื่องเปลี่ยนสีพื้นได้ด้วยค่ะ มันเจ๋งดีอะไรอย่างนี้ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ